สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ Topic วันนี้เข้าทางช้างศึก ไปฟัง detail รายละเอียดกันค่ะ ล่าสุดไทยเราเนี่ยได้คะแนนเพิ่มมาเป็น 7.47 คะแนนค่ะ เก็บเพิ่มเป็น 1,214.19 คะแนน และล่าสุดจากการแข่งขันของทาจิกิสถานเนี่ยที่ไปแพ้ซาอุดิอาระเบียเมื่อคืน 0-1 และคาซัคสถานแพ้กรีซ 0-5 ก็ทำให้ช้างศึกเราเนี่ยขยับขึ้นมา 2 อันดับค่ะ แบบ real time ขึ้นมาจาก 101 เป็น 99 ของโลก และหากว่าเกมต่อไปกับเกาหลีใต้ที่ราชมังเนี่ยไทยยันเสมอได้ ก็จะการันตีอันดับ top 100ของโลก แน่นอนค่ะว่าในรอบ 14 ปี 1 เดือน 1 วันเนี่ย ซึ่งครั้งล่าสุดก็อยู่ที่ top 100ก็คือวันที่ 3 มีนาคม ปี 2010 ค่ะ นับว่าเป็นข่าวดีต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่ธีราทรบุญมาทันเนี่ยแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติไทยเราไม่ได้บาดเจ็บหนัก ลุ้นลงเล่นนัดต่อไปได้ทันที เช่นเดียวกันกับจีนที่โดนสิงคโปร์เนี่ยไล่ตีเสมอ 2-2 ก็ส่งผลให้ช้างศึกเนี่ยรั้งอันดับ 2 ของกลุ่ม C มี 4 คะแนน เท่ากับจีนแต่ว่าลูกได้เสียดีกว่าค่ะ ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปเนี่ยทีมชาติไทยเราจะเปิดบ้านพบกับเกาหลีใต้ ในวันที่ 26 มีนาคมนี้เวลา 19:30 น.อย่าลืมติดตามรอเชียร์ไทยแลนด์บ้านเรากันนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ